ครับกะ เดี๋ยวนะฝนตกใหม่ๆนะครับนี่ครับป๊อปน้อยๆลองดูก่อนนะครับเผื่อมีกระตงกระตูบแอบอยู่นะครับเช้านี้ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวมาพบกันเลยครับกับลุงพลคนตกปลา
ก็มาดูหมายเก่าตรงนี้นะครับ ที่ลุงพลเคยไปยืนอยู่ท่านปูนนะครับหมายทีนึงน้ำท่วมไปเยอะเลยนะครับ ก็วันนี้ลองดูก่อนนะครับว่าลุงพลจะตีเหยื่อข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อให้หนักขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้จะมีปลามีผลงานไหมครับ
ถึงโน่นเปล่านะ โอ้โหไม่ถึงครับ ไม่ถึงนะป๊อปไม่ถึงโน่นนะครับ สงสัยต้องเอาตัวใหญ่หน่อย ไปไม่ถึงโน่นนะครับ โอ้โหไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง ตีไม่ถึงโน่นนะครับ ปลามันไปแอบอยู่ตรงโน้นนะครับนาคอยู่ไกลโน้นนะครับนะ มุมโน้นนะครับ นี่พลจะเสี่ยงไปได้ไหมเนี่ย น้ำจะแรงไหม สายตีไม่ถึงครับ กระสูบจะไปแอบอยู่แถวโน้นอ่ะ ต้องเอาก็ดีแล้วครับสงสัยแล้วเพราะว่าไปไม่ถึง เอาก็ดีหน่อย เดี๋ยวลองก็ดีหน่อย สงสัยกระสูบจะไม่ถึงแล้วนะครับไกล ไปไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นก็ดีนะครับลองไปเสี่ยงดูฝั่งโน้นก่อนนะครับ
คือมันต้องส่งเหยื่อถึงฝั่งโน้นนะครับ ที่มีมุมปลาแอบอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้มันไม่ค่อยมีที่หลบมีที่แอบกัดกินเหยื่อลูกปลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับฝั่งโน้นนะครับเผื่อมีไซส์ใหญ่ๆงามๆนะครับ
ลองเปลี่ยนเป็นก็ดีนะครับเพราะตีไม่ถึงนะครับไปฝั่งโน้นไกล เผื่อก็ดีถึงนะครับ โอ้โหถึงครับแต่จะอยู่หรือเปล่าพอดูแล้ว โอ้โห น้ำ อย่าอย่างนั้นนะครับต้องเร็วนะครับตรงนี้เพราะปลาจะแอบอยู่โน้นนะครับ ลองเสี่ยงดูก่อนถึงนะครับ ปลากระสูบจะสงสัยจะไม่มีแถวนี้แล้ว เงียบนะครับกระสูบ ที่มันจะช้าช้าอยู่แถวๆ เอาเอามาแล้วครับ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 มีครับมีครับแอบอยู่ริมน้ำ มาแล้ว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 ไซส์ใหญ่เปล่า นะครับมาแล้วมาครับโอ้โห ไม่แห้วนะครับไซส์ขนาดนี้ <laughs> มาแล้วนะครับเออดูดูดู มาแล้วครับมีตัวนะครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ <laughs> เดี๋ยวปล่อยเขานะครับ โอ้โห ปล่อยครับไป เออ
อ้าวลองใหม่นะครับ เราปล่อยไปแล้วปลาไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาดนะครับเดี๋ยวเผื่อลองหาตัวมีไซส์หน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมีความมันมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้สนุกไหมก็มาติดตามรับชมกันต่อเลยนะครับ
ไม่ได้ลากตีไปงดแล้วก็ลากมาช้าๆครับ มีตัวมาไล่ใกล้ๆอยู่นะครับ ช้าไปเย็นๆ มีมีไล่อยู่มีไล่อยู่ มีไล่อยู่นะครับ มีไล่อยู่มีไล่อยู่แอบอยู่แถวเพิงนี้อยู่ มีอยู่เพิงนี้อยู่ครับ มีอยู่เพิงแถวแถวนี้อยู่ครับแอบแอบอยู่แถวนี้อยู่ กี้มันไล่อยู่นะครับ เย็นมีเดี๋ยวสายมีจ้าบอีก ว้ายลงหินเลย เอาเอาเอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมีไซส์นะครับมีไซส์นะครับตัวนี้ มีไซส์นะครับ เดี๋ยวเอาไปงี้หน่อยนี่หน่อยมาไซส์นะครับมีไซส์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 เดี๋ยวเข้าโอ้โหเข้าเข้าแล้วหลุดแล้วครับ เข้าแล้วหลุดเฮ้ย หลุดไปแล้ว อ่าหลุดไปแล้ว เป้าหมายไหมเนี่ย เป้าหมายได้ไหม หลุดไปแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ไม่มีตัวมาขึ้นเลย โน่น ไรโดดตะเพียน พอไอตัวเมื่อกี้ไปแล้วก็เงียบไปเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่มาหาเลย ไปเป้าหมายใหม่โอ้ไม่ถึงครับ โอ้โห กระชากทีเดียวนะครับตึ้ง แล้วก็หลุดไปเลย ชากทีเดียวแล้วก็หลุดไปเลยกระสูบ สายไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ้าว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 ว่าแล้วเสร็จโกลไปแล้วมั้ยล่ะบอกแล้วฮู้ฮู้ฮู้เสร็จโกไปแล้วมั้ยล่ะ สูบบอกแล้วอ้าวหลงกลจนได้เห็นไหมล่ะ หลงกลจนได้นะครับหลงกลจนได้มาแล้วหลงกลจนได้นะครับมาแล้วหลงกลจนได้นะครับโอ้โห อ้วนเลยนะครับเนี่ย <laughs> หลงกลจนได้ หลุดเลยนะครับโอ้โหหลุดแล้ว จนได้นะครับโอ้โห อ้วนเลยนะครับเนี่ย <laughs> หลงกลจนได้ หลุดเลยนะครับโอ้โหหลุดแล้ว ต่อกันนะครับต่อต่อต่อ เอาเอาเอาไปแล้ว หลุดเปล่า เฮ้ย เหมือนมีตัวตึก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 อยู่ ที่เหมือนมีตัวชาร์จอยู่ไง เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหหลุด อะไรนะ ตัวไม่ใหญ่นะตั้งแต่ตัวไม่ใหญ่ มีชาร์จอยู่งั้นนะแต่ตัวไม่ใหญ่ เหมือน รุ่นรุ่น โอ้นี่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 ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ ใหญ่เปล่าไม่ละแล้วไม่ละแล้วไม่ละแล้วอัดอย่างเดียวไม่ละแล้วอัดอย่างเดีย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 วน้ำแรงก็อัดอย่างเดียวไม่ละแล้วไม่ละแล้วก็ไม่ละไม่ละไม่ละ ไม่ละไม่ละเดี๋ยวครับมาลากอย่างเดียวลากอย่างเดียวลากอย่างเดียวนะครับเออ ลากอย่างเดียว ละไม่ได้นะครับ ละเดี๋ยวนั่นเออมาไม่ละเดี๋ยวครับมาลากอย่างเดียวลากอย่างเดียวลากอย่างเดียวครับเออ ลากอย่างเดียว ละไม่ได้นะครับ ละเดี๋ยวนั่นเออมาแล้ว กระตุกไม่พลาดเป้านะครับ ไม่พลาดเป้าหมาย แต่ปลาแดงยังไม่รู้เลย กระสูบไม่แห้วเลยนะครับได้ไปแล้ว เอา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 หูหลุดอีกแล้วครับใกล้ๆเลย ใกล้เลยนะครับหลุดไปแล้วใกล้ๆเลยมาชาร์จใกล้ๆเลยนะครับตรงน้ำร่องน้ำไหลนี่นะครับ ครับ มีไปลากตั้งแต่โน้นนะครับมีก็มากัดอยู่เรื่อยๆนะครับ โน้นมั่งนี้มั่งนะครับ เดี๋ยวก็หลงกลเรา มีชาร์จอยู่นะครับ โอ้โห กี้ยังก็มีชาร์จอยู่ ตรงไอ้มุมป่าหญ้านะครับ มีมุมป่าหญ้าอยู่ที่มัน มุมป่าหญ้าไม่ใช่เอาป่าหญ้า ส่งไปใหม่ เอาเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับอีกแล้วไม่ลาครับโอ้โหหลุดครับ ไม่ลาแต่หลุดเดี๋ยวต้องเช็คตัวเบ็ดหน่อยแล้ว ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเบ็ดง้างหรือเปล่า โอ้ แน่นอนเลยง้างไปหมดแล้วตัวท้ายนะครับตัวไหนตัวหน้าง้างหมดแล้ว <laughs> โดนกระตุกไปหน่อยเดียวง้างเลยครับเดี๋ยวต้องจัดการตัวเบ็ดก่อนไม่ไหวเลยโอ้โหง้างหมดเลยนะครับ ถึงว่าหลุดไปจังเลย นี่นะครับโอ้โหดู ดูสภาพนะครับเบ็ดนะครับเบ็ด ง้างหมดเลยนี่ดูดูเบ็ดอ่อนเบ็ดจีน ครับถ้าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าซื้อเหยื่อมานะครับเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับลุงพลแนะนำเลยนะครับ ทั้งง้างทั้งทู่ หมดเลยถึงว่าปลาหลุดปลาหลุดจังเลย อย่างนี้เองอย่างนี้เป็นอย่างนี้เองวะ โอ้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 ลงกินเลยนะครับลงกัดเลย ลงกัดเลยครับอัดอย่างเดียว ลงกัดเลยนะครับ ลงกัดอย่างเดียวแล้วครับกัดเลย ลงกัดเลยนะครับตัวนี้สงสัยมีไฟนะครับกัดเลยครับลงกัดเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โหมาลากขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเบ็ดไม่ทน <laughs> ลากขึ้นเลยนะครับโอ้โห ไม่ไหวแล้ว <laughs> เบ็ดเบ็ดเนี่ยหลุดอีกแล้วครับนี่หลุดอีกแล้ว แปลว่าเบ็ดเราอ่อนนะครับ แนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครซื้อเบ็ดของจีนมานะครับเหยื่อจีนนะครับเบ็ดเขาจะอ่อนนะครับพอเจอกระสูบน้ำแรงนี้นะครับ ไม่รอดนะครับนี่ขนาดนี้หลุดแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่แล้วนะครับโอ้โห ให้หนาใหญ่กว่าเดิมดีลุงพลติดมามั่งนะครับเอาตอกเหยื่อตัว นั้นมาเปลี่ยนนะครับแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับตีเหยื่อจีนมานะครับเปลี่ยนตัวอาเบ็ดเลยนะครับ เจอกระสูบน้ำไหลน้ำแรงนี่โอ้โห ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้ปลาชอบกระสูบชอบครับ เอาอีกแล้วเห็นมาแล้วมาเอาอีกแล้วเห็นมาตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับปลาชอบจริงๆ เอาเลยใส่เบ็ดไข่ครับโอ้โหไปไหนแล้วนะโอ้โหอยู่ลงท้ายน้ำนะครับดึงขึ้นมาขึ้นมาอัดกันเดียวอัดกันเดียวครับไม่อัดไม่ไหวอัดกันเดียวน้ำแรงนะครับอัดแล้วโอ้โหใส่แล้วครับโอ้โหนี่ โอ้โหตัวนี้ตัวยาวเลยครับนี่ถ้าไม่เปลี่ยนเบ็ดนะรับรองไม่รอด ครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่เปลี่ยนเบ็ดอดเลยนะครับไซนี้ นี่ ถ้าไม่เปลี่ยนตาเบ็ดนะไม่ได้เลยไซเนี่ยอดแน่แน่ ครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่ไหวนะครับไปถูปูนนะครับสายชงสายช็อค หมดเลยนะครับตัวเมื่อกี้ก็มานั่งมัดสายช็อคใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเดือดกันต่อนะครับ เดือดอ้าวครับพี่เข้ามือแล้ว เข้ามือแล้วเข้ามือครับเข้ามือแล้วบอกแล้วเข้ามือนะครับอัดอย่างเดียวครับอัดอย่างเดียวน้ำแรงอัดอย่างเดียวเดี๋ยวสายไม่ถู อัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวอัดไม่ได้ครับ งั้นมันต้องสายถูปูนถูปูนนะครับถูปูนอัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียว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 ครับอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวก็สูบเดือดบอกแล้วก็สูบเดือด อัดอย่างเดียวก็สูบเดือด เดือดอย่างเดียว โอ้โหวันนี้ไฟงามๆกันเลยนะครับ สูบเดือด โอ้โอ้โอ้โหตัวมันฉมังครับถ้าไม่เปลี่ยนเบ็ดเอาไม่อยู่นะครับโอ้โห ช้าก็ไม่ได้ไปถูปูนนะครับเมื่อกี้สายพี่อี สายช็อกหน้าขาดเลยนะครับเนี่ยไปถูปูนเนี่ยดีจะหล่นขึ้นมาบนก่อนนะครับงั้นไม่รอด นี่นะครับต่อนะครับ มีเดือดกันต่อยังมีเดือดกันต่อนะครับ ไปที่เดิม เดิมที่เดิมนะครับ เดิม พอตรงนี้ก็ไวหน่อยช้าไม่ได้ทั้งปูนทั้งอุปสรรค ต้องไวหน่อย ปูนทั้งอุปสรรคเยอะ อุปสรรคเยอะ ต้องไวหน่อย ช้าไม่ได้กับปูนแล้วก็อุปสรรคเยอะ เอามีครับมีครับแหมพอเก็บกล้องก็มีเลย พอเก็บกล้องมีเอาเดียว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 เก็บกล้องมีเลยครับโอ้โหเอาเดียว เดียวเก็บกล้องก็มาเลย เออเออเอาเดียว เอาเดียวโอ้ตรงนี้พอมีใจหน่อย เออเออเออลากขึ้นเดียวน้ำแรงครับโอ้โห มาแล้วโอ้โห นะครับ ว่าไม่มีตัวไตรเอฟ อืมอืมอืม เอาปิดกล้องเลยเนี่ยอายกล้องไง แหมปลาอย่าอายกล้องนะครับมาเลยครับพี่คอดอีกแล้วเป็นเพื่อนนักตกปลามาตกด้วยกันนะครับหาเหงาแล้ววันนี้นี่ก็ไม่มีใครมาครับเหงา สงสัยทางแฉะเพื่อนประกงประกฏก็ไม่มามีแต่ร่องรอยหลักฐานเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะครับวันนี้ก็หมดแรงแล้วนะครับหมดโป หมดโปหมดกระสูบเดือดแล้วครับนี่ <laughs> กระสูบนะครับนี่ไว้ แก้มต้มลวก กินกับข้าวนะครับบำรุงสายตานะครับ ผักธรรมชาติ ปลอดสารนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวกลับกันแล้วนะครับลุงพลก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ หมดโปกระสูบเดือดแล้วครับเดี๋ยวมาดู มาดูปลากันวันนี้ว่ามันเดือดเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้กระสูบ นี่เลยนะครับโอ้โห วันนี้ไซส์งามๆกันเลยนะครับ สีงามสดใสแดงแปรดนะครับ นี่ถ้าไม่ล้มหลุดไปมั่งนะเบ็ดง้างมั่งนะโอ้โหแต่ ได้ สิบแน่นะครับสิบแต้มแน่เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับวันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเผื่อมีหมายเด็ดๆเดือดๆนะครับ